ตอนที่แปดสิบห้า หัวอกเดียวกัน จี้เซียวคิดว่าตนเองรู้เรื่องในอดีตของเมิ่งเซียหลีน้อยมาก เทียบไม่ได้แม้แต่นกยูงตัวนั้น หารู้ไม่เมิ่งเซียหลีเองก็คิดเดียวกันว่าตนเองรู้จักกับเข้าใจจี้เซียวมิเท่าหูซื่อ ภายใต้การนำของเมิ่งเซียหลีทุกคนอ้อมตำหนักผ่านระเบียงด้วยท่วงท่างามสง่า ก่อนจะพบกับศิลาสลักเวทกลางพุ่มไม้ดอกนานาพันธุ์ขอบเขตของค่ายเวทไม่ใหญ่นักเทียบกับค่ายเวททั่วไปแล้วจัดว่าเล็กกว่ามาก แต่ละครั้งรองรับคนได้เพียง สี่ถึงห้า คนเท่านั้นหากยืนเพียง สองคนอาจดูกว้างขวางอยู่ คล้ายเป็นค่ายเวทสำหรับคนสองคนมากกว่า ทว่ารอบศิลาสลักเวทเต็มไปด้วยพุ่มไม้ใบหญ้าดอกไม้ผลิบาน เถาวัลย์เลื้อยปกคลุมอยู่แทบไม่เห็นอักขระเวทบนผิวหิน ทุกคนล้อมอยู่รอบหินสลักมีผู้ใช้เวทคนหนึ่งขยับขึ้นหน้าเข้าไปพิจารณาดูโดยละเอียด มันยังใช้การได้หรือ หลิวจิ้งทดลองได้แต่ว่าต้องมีคนกระตุ้น ส่งเอี้ยนอี้คิดอาวุโสเมิ่งนี่เป็นค่ายเวทที่อริยะกระบี่สร้างขึ้น ปราณของท่านกับอริยะกระบี่เชื่อมถึงกันน่าจะสามารถกระตุ้นค่ายเวทได้เหมือนกับก่อนหน้านี้ ก่อนพรรคพวกของจิงตีจะมาลานช่องแสงเมิ่งเสลีเคยสำแดงพลัง อภินิหารกระบี่เดียวทำลายสองค่ายเวทมาก่อนไม่ว่าเป็นเหตุการณ์ยากเข้าใจไม่อาจอธิบายได้สักเพียงใด พวกเขาล้วนสามารถใช้เหตุผล อเนกประสงค์ข้อหนึ่งอธิบายทุกอย่างได้ เมิ่งเสี่ยหลีคือผู้ร่วมบำเพ็ญของจี้เซียว เมิ่งเสี่ยหลีลังเลเรื่องนี้ เขารู้สึกลำบากใจ ครั้งที่แล้วทำลายค่ายเวทพังทั้งหมดล้วนเพราะแมวตาบอดจับได้เพียงหนูตายตัวเขาเองก็บอกไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นสัญชาตญาณบอกให้เขาหันไปทางเซียวทิงอินสายตาซ่อนแฝงรอยยิ้มของอีกฝ่ายสบประสานเข้ากับสายตาของเขาพอดี แมวตาบอดจับได้เพียงหนูตายเป็นสำนวนอุปมาว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เขาได้ยินผู้เป็นเสียงถ่ายเป็นศิษย์ถ่ายเสียงมาตำหนักใต้ดินมีค่ายเวทเคลื่อนย้ายเชื่อมต่อไปถึงสระน้ำบนยอดเขาซางชุน อีกสักครู่ข้าจะพาเจ้าไป เมิ่งเซียหลีตกตะลึงในใจคิดถิงอินอ้างการกักตนเดินทางออกจากยอดเขาซางชุนมาถึงที่นี่ คงใช่ค่ายเวทเคลื่อนย้ายในสระที่ว่าข้าอยู่ที่ริมสระทุกวัน กลับไม่พบ ความลับนี้หลิวจิ้งกล่าวอาวุโสเมิ่งท่านทำได้แน่คราวนี้แค่แตะเบาๆก็พอบรรดาสาธุศิษย์หนุ่มสาวทั้งหลายพากันชักเท้าถอยหลังโดยไม่มีใครต้องบอกดวงตาวับวาวเป็นประกายหลายคู่จับจ้องมองมาทางเมิ่งเซียหลี เบื้องหน้ากับสายตาเฝ้ารอของทุกคนเช่นนั้นไม่เบื้องหน้าเผชิญหน้ากับสายตาเฝ้ารอของทุกคนเช่นนั้นเมิ่งเซียหลีก็ไม่ต่างอันใดกับนั่งอยู่บนหลังเสือยากจะลง ได้แต่เรียกการไม่สิ้นผันผ่านออกมาดันทุรังเดินขึ้นหน้าเช่นนั้นข้าลองดูก็แล้วกันหากไม่ได้ก็ยังมีวิธีอื่นเขาคิดในใจไปเอาลมปราณเชื่อมถึงกันมาจากที่ใดข้ากับจี้เซียวก็แค่คู่ร่วมบำเพ็ญจอมปลอมเท่านั้น หรือว่าความจะแตกเอาในวันนี้ขณะเดียวกันเขาก็เฝ้าอธิษฐานอยู่ในใจเงียบๆอาริยะกระบี่ผู้ยิ่งใหญ่หากท่านยังเฝ้ามองดูข้าอยู่จริงขอให้ช่วยข้าด้วย จี้เซียวถอยหลังตามคนอื่น ตามคนอื่นๆสีหน้าสงบนิ่งตอนเมิ่งเสลีชูกระบี่ฝ่ามือที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อของเขา ก็ขยับไว้น้อยๆนิ้วกลางประกบเข้ากับนิ้วหัวแม่มือดีดออกเบาๆไร้ซุ้มเสียง ช่วยคู่ร่วมบำเพ็ญทุจริตครั้งแรกไม่คุ้นครั้งที่สองคุ้นเคย ทันทีที่เมิ่งเสลีฟันกระบี่ลงไปศิลาสลักเวทก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีแสงสีฟ้าอ่อนโพยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าผสมผสานอยู่กับแสงสายันทุกคนต่าง ร้องว่าน่าอัศจรรย์จริงๆอาวุโสเมิ่งกับจี้เซียวจนเหลินลมปราณเชื่อมเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ ในข้ามีเจ้าในเจ้ามีข้าไม่แยกเจ้าข้าใช่แล้วอุตส่าห์ไร้เกียรติขันการไม่สิ้นพันผ่านคู่สวรรค์สรรสร้างโดยแท้ สองตาของเมิ่งเสลีเปล่งประกายสว่างไสวเสียยิ่งกว่าค่ายเวทน้ำตาแห่งความปลื้มปิติเจียนหลั่ง เห็นทุกคนยืนชื่นชมอยู่กันที่จี้เซียวก็กระแอมออกมาเบาๆคราหนึ่งค่ายเวทนี้ไม่ได้รับการบูรณะมาช้านานรีบข้ามไปจะดีกว่า ผู้ใช้เวทหลายคนเดินเข้าไปสำรวจดูจริงด้วยมันยังคงมันคงตัวอยู่ได้ไม่นานพวกเราไปกันเถอะ ทุกคนแม้จะมาจากคนละสำนักแต่ว่าตลอดสองวันมานี้พวกเขานับได้ว่าเป็นสหายร่วมศึกมิตรภาพก่อเกิดรู้จักเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันการเดินทางในแดนสนธยากำลังจะสิ้นสุดในใจนึกปรงอนิจจังไปร้อยแปดเขาเขียวไม่เปลี่ยนสายน้ำยังคงหลั่งไหลวันหน้าไปพบกันใหม่ยามนี้มีวาสนาพันลี้พบผ่านวันหน้าย่อมมีวาสนาได้เจอกันอีกแน่ เหมือนตอนประลองกับเมิ่งเสลีพวกเขาต่างเข้าแถวกันเองไม่มีแย่งชิงกัน คนที่สภาวะอ่อนด้อยอยู่หน้าคนที่มีสภาวะสูงกว่าอยู่ทางหลังคันเวทส่องประกายอยู่กลางดงบุพาเงาร่างของผู้บำเพ็ญพจน์หนุ่มสาวทยอยหายลับ เมิ่งเซียหลีรู้สึกโล่งอกพระหนักอึ้งที่แบกอยู่บนไหล่ถูกวางลงเขาถอนหายใจโล่งอกออกมากราหนึ่ง ซุยจิงกับสานุศิษย์หานซานรวมถึงพวกจิงตีเข้าแถวอยู่ด้านหลังสุดจี้เซียบอกกับซุยจิงดูแลอาจารย์ของพวกเจ้าให้ดีแม้ซุยจิงจะรู้สึกประหลาดใจแต่ยังไม่ได้ทันได้ถามเขาก็ถูกส่งออกไป เสียก่อน พวกยิงตียืนอยู่บนศิลาสลักเวทแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ลืมกระเซ้า <laughs> ศิษย์น้องเซียวรู้จักเอาใจใส่คนอื่นจริงจริงประกายแสงของข่ายเวทมนต์ลงหลิวจิ้งหน้าเปลี่ยนสีแย่แล้วพวกเจ้ารีบไปแล้วสวีซันซานกับเจิ้งมู่ขี่อยู่บนหลังพยัคฆ์ขาวเพื่อประหยัดพื้นที่ทุกคนเบียดกันหน่อยเมิ่งเสลีกลับยิ้มโบกมือให้พวกเขา จิ้งถีพูดอย่างร้อนรนเสียหลีเจ้าไม่ไปพร้อมกับพวกเราหรือ จงเสียนอี้บอกไปพร้อมกับพวกเราเถอะท่านถึงจะปลอดภัยที่สุด เดิมนางคิดว่ารวมกลุ่มกันออกไปจากแดนสนธยาก็คือวิธีหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เมิ่งเสลีคิดไว้มีสายตาของผู้คนจำนวนมากจับจ้องไม่ว่าแผนการชั่วร้ายอันใดก็ยากดำเนินการ เมิ่งเสลีสายหน้าชักเท้าถอยหลังสองก้าววางใจเถิดลมวสันต์พัดโชยบุพาปลิดปลิวประกายแสงจากข่ายเวทดับลงนอกจากเสี่ยวทิงอินกับเมิ่งเสี่ยหลีแล้วผู้เข้าร่วมประลองทั้งหมดล้วนจากไปหมดสิ้น หน้าริมลำธารเซี่ยเซียนหมิงใช้เพลิงอสูรย่างปลารอบๆเต็มไปด้วยก้างปลาตอนเห็นข่ายเวทส่องสว่างเขารู้ได้ทันทีว่าทุกอย่างใกล้สิ้นสุดแล้ว นกยูงบิน ลงมาหยุดอยู่หน้าเมิ่งเสลีกับเสี่ยวทิงอินพร้อมแสงอาทิตย์อัสดงและสายลมอบอุ่นยามตะวันร้อน เซี่ยเซินหมิงถามว่าเรียบร้อยดีไหมเมิ่งเสลีพยักหน้าอารมณ์จัดได้ว่าไม่เลวเซี่ยเซินหมิงชกเขาหมัดหนึ่งได้เช่นนั้นพวกเราคงพูดคุยเป็นงานเป็นการกันได้แล้ว ช้าก่อนเมิ่งเสลีกลัวเซี่ยเซินหมิงจะพูดเรื่องชวนประวันอะไรออกมาทำผู้เป็นศิษย์ขวัญผวา จึงรีบหันไปสังเกตดูสีหน้าของเสี่ยวทิงอินท่าทีอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด ข้ารู้ว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าของเจ้ายอดเยี่ยมทว่าครั้งนี้จีเซียวมองดูคู่ร่วมบำเพ็ญตัวน้อยกระซิบกระซาบอยู่กับสหายรู้สึกว่าอีกฝ่ายเฉลียบเอ้ยไม่ใช่เฉลียบฉลาดเฉียบแหลมน่ารักยิ่งจึงยิ้มอ่อนโยนบอกไปว่าเจ้าไปเถอะข้าจะไม่ฟังหรอก เมิ่งเสียหลีปราบปลื้มพูดจารู้เรื่องดีจริงๆมีอภิชาตบุตรเช่นนี้ในชีวิตยังจะต้องการอันใดอีกเขาเดินไปพลาง เขาเดินไปพร้อมกับเซี่ยเซียนหมิงตอนนี้คงพูดได้แล้วกระมัง อภิชาตบุตรหมายถึงบุตรที่ ทำอะไรได้ดีกว่าบิดามารดาเนาะ ดีกว่าพ่อแม่ เดิมข้าต้องการมาบอกเจ้าจอมอสูรเขาหลิงซานโหดร้ายป่าเถื่อนทำเอาทั่วทั้งแดนอสูรมีแต่ความเดือดร้อน จิตใจเหล่าอสูรต่างหวั่นไหวยามนี้สองในห้าแม่ทัพอสูรของเขาชูธงต่อต้านตั้งตนเป็นจอมอสูรนอกจากนี้เขายังเตรียมเปิดชุมนุมหมื่นอสูรขึ้นที่เมืองเฟิงเยี่ยซึ่งเป็นโอกาสดีที่พวกเราจะได้ล้างแค้น ข้ามารับเจ้ากลับแดนอสูรหลังจากนั้นพวกเราค่อยร่วมมือกับสองจอมอสูรกบฏนั้น แฝงตัวเข้าไปในงานชุมนุมหมื่นอสูรสังหารอสูรเขาหลิงซานให้เขารับมือไม่ทัน ทว่าตอนนี้ข้ามีแผนการที่ดีกว่ามั่นใจได้ดียิ่งกว่าดังนั้นเรื่องพวกนี้ล้วนไม่สำคัญแล้ว เซี่ยเซินหมิงโอบไหล่เขาพาเดินห่างเสียวทิงอินออกไปไกลแล้วกระซิบเรื่องทั้งหมดพวกเราล้วนคิดเหมือนกัน เมิ่งเซียหลีได้ยินเรื่องเก่าในแดนอสูรเรื่องราวในอดีตเสมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเขาถามเจ้าคิดเช่นไร เซี่ยเซียนหมิงตอบว่ายังจะคิดอะไรได้จะคิดว่าข้าโง่หรือไร มิงเซียเอ้ย เมิ่งเซียหลีบอกว่าเอ๊ะทั้งสองเดินออกจากสวนดอกไม้อาทิตย์ลับขอบฟ้าซากปรักหักพังกลางทุ่งกว้างยืนตระหง่านสายลมครวญคร่ำ เซี่ยเซียนหมิงไม่รู้เรื่องคันช่องสะท้อนเงาก็พูดจินตนาการอย่างได้ใจ เรื่องที่พวกเราช่วยได้เหล่านี้ก็คือ เรื่องที่พวกเราช่วยไว้เหล่านี้ก็คือก้าวแรกของแผนการที่ยิ่งใหญ่ เมื่อการประลองแดนสนธยาสิ้นสุดลงเจ้าย่อมมีชื่อเสียงกึกก้องบารมีรุ่งโรจน์เฟื่องฟูรับสืบทอดอุตสาหะให้เกียรติขันต่อจากจี้เซียว ฐานะในสำนักกระบี่หานซานสูงส่งเหนือผู้ใดไม่ต่างอันใดกับเจ้าสำนักบรรดาสานุศิษย์ที่ได้รับการชี้แนะจากเจ้า ต่างล้วนซาบซึ้งวันหนึ่งเมื่อพวกเขาเติบใหญ่มีฐานะในแต่ละสำนักพวกเราค่อยยืมกำลังของสำนักกระบี่หานซานร่วมมือกับผู้บำเพ็ญพรตแดนมนุษย์บุกถล่มแดนอสูรชำระหนี้แค้นเป็นจอมราชันแห่งแดนอสูรและแดนมนุษย์แผนการนี้มั่นคงยิ่งยวดค่อยๆทำไปตามลำดับขั้นปัญหาจะมีก็แค่เรื่องของเวลาเท่านั้น ถึงตอนนั้นเพียงเจ้าโบกมือทั่วหล้าย่อมตอบสนองพวกเราสองพี่น้องยังคงเหมือนเก่าก่อน ไม่สิต้องมีอิทธิพลยิ่งกว่าเก่าก่อนถึงตอนนั้นพวกอสูรต่ำต้อยทั้งสามหมื่น ที่อยู่ภายใต้บัญชาการของจอมอสูรเขาหลิงซานบัดซบนั่นย่อมต้องมารินชาเป็นเบาะรองเท้าสร้างความอบอุ่นให้พวกเราที่ข้าพูดมาเจ้าว่าใช่หรือไม่ เมิ่งเซียหลีคิดในใจงูเป็นสัตว์เลือดเย็นไหนเลยจนเบาะรองเท้าสร้างความอบอุ่นได้ เซี่ยเซียนหมิงหน้าบานเป็นกระด้งเมิ่งเซียหลีชำเลืองดูสีหน้าของอีกฝ่ายไม่ได้ข้าช่วยพวกเขาเพราะนี่คือแดนสนธยาที่จี้เซียวสร้างขึ้นยามนี้จี้เซียวไม่อยู่แล้วข้าสมควรรับผิดชอบ ต่ออุบัติภัยที่เกิดขึ้นในแดนสนธยาหากมีคนละเมิดกฎข้าต้องยื่นมือรับรองความปลอดภัยผู้ที่ทำตามกฎไม่ได้คิดอาศัยพวกเขาสร้างชื่อเสียงอย่างที่ผู้เจ้าพูดมาพวกนั้น ข้าล้วนไม่เคยคิดข้ามีเรื่องของข้าที่ต้องจัดการตอนเปิดแดนสนธยาหูซื่อเรียกเขาเรียกเขาขึ้นเรือร่องเมกาบอกว่าวัตถุประสงค์การมาแดนสนธยาหันหายของเขานั้นไม่บริสุทธิ์ หากว่ากันตามคำพูดดังกล่าวหูซื่อย่อมไม่ได้ปราบปรามเขาแต่อย่างประการใด รอยยิ้มของเซี่ยเซียนหมิงค่อยๆแข็งตึงเขาตะลึงมองดูใบหน้าของเมิ่งเซี่ยหลีราวกับเพิ่งได้รู้จักสหายผู้นี้เป็นครั้งแรก วันจัดพิธีเซ่นไหว้จี้เซียวเมิ่งเซี่ยหลีบอกว่าไม่คิดจะกลับไปแดนอสูรอีกเซี่ยเซียนหมิงฟังผ่านหูมิผ่านใจแอบคิดมาโดยตลอดว่ายังไงก็ต้องมีสักวันที่จอมอสูรเขาเซี่ยซานจะกลับไป เจ้าพูดจริงหรือเจ้าคิดจะทำอะไรล่ะ เมิ่งเสลีกระซิบอธิบายตำหนักใต้ดินในแดนสนธยามีทางเชื่อมต่อไปยังแดนนอกพิภพและข่ายเวทเคลื่อนย้ายในสระบนยอดเขาสามชุน ขอเพียงส่งทิงอินออกไปเป็นที่เรียบร้อยข้าย่อมวางใจส่วนข้า อันที่จริงข้ารู้สึกว่าจี้เซียวยังไม่ตายไม่แน่ว่าเขาอาจอยู่นอกแดนพิภพ รอข้าไปช่วยต่อให้หาเขาไม่พบอย่างน้อยก็ยังพอพบเจอเบาะแสอะไรบางอย่างขยับใกล้ความจริงเข้าไปอีกก้าว เซี่ยเซินหมิงขมวดคิ้วนึกไม่ถึงคนตายไปแล้วทำเรื่องพวกนั้นไปมีความหมายอันใดหนำซ้ำยังคิดจะละทิ้งการใหญ่ในแดนอสูรไปแดนนอกพิภพอะไรนั่นอีก ไม่คุ้มค่าเลยสักนิด เมิ่งเซหลีสีหน้าเย็นชาขึ้นมาทันที ตอนนี้ข้าถือกระบี่ของเขาคุ้มไม่คุ้มข้าเป็นคนตัดสินใจเอง ภาพความฝันอันรุ่งโรจน์ในสมองของเซี่ยเซียนหมิงพังทลายลงในพริบตาความรู้สึกเดือดดาลถาโถม ข้าไม่น่าเดินทางนับหมื่นลี้มารับเจ้ากลับไปจริงๆ เจ้ามันไม่รู้ดีชั่ว <laughs> หรือว่าจะรักเขาเข้าให้แล้ว เจ้าไม่เพียงหลงรักคนตายซ้ำยังเลอะเลือนเพื่อเขาอีก เมิ่งเซหลีพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบไม่ใช่เพราะความรักหากเพราะจี้เซียวไม่มีความผิด เขาไม่ควรมีจุดจบเช่นนี้แดนมนุษย์หักหลังเขาแดนอสูรทรยศข้า พวกเราก็แค่หัวอกเดียวกันเท่านั้นหัวอกเดียวกันอะไร จอมอสูรเขาเซี่ยซานที่ข้ารู้จักกล้าหาญมีสติปัญญามีน้ำใจมีคุณธรรม ก้าวฝ่าประตูนรกบุกตำหนักหลิงเซียวหาได้เป็นเหมือนอย่างเจ้าไม่ เซี่ยซินหมิงกำลังโมโหเขาก้นด่าออกมาไม่ยั้งเจ้าเคยบอกว่าอสูรตนหนึ่งเรียกตนเป็นจอมอสูรไม่ใช่จอมอสูร หมื่นอสูรค้อมหัวให้ถึงจะเป็นจอมอสูรข้าต้องการควบคุมแดนอสูรเป็นหนึ่ง เป็นราชาเหนืออสูรทุกตน ตอนนั้นเจ้าองอาจน่าเกรงขามเพียงใดเจ้าลืมแล้วหรือ จิเซียวกรอกน้ำแกงเลอะเลือนอันใดเจ้าถึงได้ฟั่นเฟือนเช่นนี้ เมิ่งเสลีลาวกำลังมองดูเด็กน้อยที่กำลังทำตัวเอะอะมาทึ่ง เขาพูดอย่างจริงจังว่าเจ้าเชี่ยเป็นราชันไม่ใช่เพื่อองอาจน่าเกรงขาม เซี่ยวเซินหมิงหันหนีอีกฝ่ายเงยหน้ากรีดร้องเสียงแรง ข้าไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ เสียงร้องดังชัดก้องไปทั่วแผ่นฟ้ากังวานไปทั่วทุ่งหญ้ากว้างไกล เซี่ยเซินหมิงกลายร่างเป็นอสูรสองปีกกระพือทะยานขึ้นฟ้าไม่สนใจเสียงคนเรียกของเมิ่งเซียหลี หางหางยาวๆของมันหายเข้าไปในกลีบเมฆเหลือทิ้งไว้แค่เพียงลำแสงสีฟ้าเขียว วาดผ่านม่านฟ้าสีแดงเข้ม ฟากฟ้าตะวันตกแสงสายันดุจเลือด เซี่ยสมิงบินเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไม่หวนกลับมาอีก จบตอนที่แปดสิบเจ็ด ขอบคุณครับ